เฮ้ยฉันลบไลน์ไปแล้วทำไงดีจำไม่ได้
อุ้ยหล่อมากเลย อ่ะหรือว่าถือ แล้วเราก็
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย ต้องไปแล้วขอโทษ เค้าอยากจิ้มฉัน เขาอยากจิ้มแก้มฉัน ที่แน่ๆแก้มหนูนิ่มแน่ๆ อ่ะเลิกเลิกมาถึงตานันนนท์แล้วอ่ะ โอเค มาไฟพร้อมค่ะไฟพร้อมขึ้นล้อเลยค่ะขึ้นล้อ ไม่ใช่มันต้องเป็นแนวไม่ได้เดี๋ยวหน้ามันบูดเบี้ยว อุ้ยไม่อะไรเต็มหัวเลยอ่ะ เอ้า ได้อยู่ ขอไฟที่40องศานะครับ เอาหลังดีกว่า
แกฉันโดนเต็ม
อ๋อไปซื้อมายัง
ลบไม่ชีเลยลบอะไรไปบ้างก็ไม่รู้อ่ะ ลบอะไรไปได้
เดี๋ยวค่อยเข้าอะไรวะลูกมัน
กลัวกลัวกลัวหายจังเลยอ่ะ
พูดคำว่า